เนโรอันว่าเนรปัจจัยโหติย่อมลง สุเตนะด้วยสูตรอิติว่า เนระวิทวาทิโตอิติดังนี้ เนระอันว่า เนระปัจจัย โหติย่อมลงสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าเนระ วิทวาทิโตอิติ ดังนี้ ตรงนี้เป็นอวิภัตติกะนิเทศอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะ อ่า ก็จะสงสัยว่าเป็นอะไร เนโรปัจจัย เดี๋ยวสงสัยในรูปปัจจัยอีก เพราะฉะนั้นลบ ชัดเจนกว่านะ ลงสี่ลบสี่สี่ อ่าส่วนนี้มีกี่บทครับ
มีสองบท
อ่ะตัดบทครับ เนราติเอกังปะทังวิทวาทิโตติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปาตามิทังสุตันติทัตตพังเนราติเอกังปะทังวิทวาทิโตติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปาทามิทังสุตันติทัตตพังเนราติเอกังปะทังวิทวาทิโตติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะทวิปาทามิทังสุตันติทัตตพัง เหมือนเดิม ตามมาอยู่สองบท เนระอันว่าเนระปัจจัย โหติย่อมลงริงคโต อ่ะปรังในเบื้องหลังริงคโตจากนามศัพท์ วิทวาทิโต อันเหมือนกับ วิทวศัพท์ อาปเจในอันอาปจวาบ้าง เนระอันว่าเนระปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลังริงคโตจากนามศัพท์ วิทวาทิโตอันเหมือน กับวิทศัพท์ อันเหมือนกับวิทวศัพท์ อาปเจในอันอาปจวาบ้าง ต่อไปครับ เนระอันว่าเนระปัจจัยโหติย่อมลงปารังในเบื้องหลังริงคำหาจากนามศัพท์วิทวาทิโต มีวิทวาศัพท์เป็นต้นหรือเหมือนวิทวาศัพท์ อปเจ ในอันอปจ วาบ้างตรงนี้เป็นอิทธิลิงนะแปลว่าหญิงไม้นะ หญิงไม้หญิงไม้ ไม่ใช่วิทวะนะเป็นอิทธิลิงครับวิทวา สูตรนี้มีสองบทนะเป็นปัจจยวิธิสูตร อาทิศัพท์เหมือนกันเลยนะ ตั้งแต่สูตรนู่น วัชชาทิโต กัตกาทีหิเนี่ยเป็นต้นเนี่ยนะ เพราะนั้นทำหน้าที่เป็นปการะ นะเหมือนกับสูตรก่อนเลย จึงละคำที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ก็คือนามศัพท์ที่ลงในรับปัจจัยได้อันเป็นปุงลิงและอิตถีลิง เพราะนั้นปุงลิงก็คือ ศัพท์ว่า สมณะ อิตถีลิงก็คือ วิทวา พันธุกี นาริกานาริกานะ ลงเนรปัจจัยหมดเลย หลัง สมณศัพท์วิทวาศัพท์ พันธุกีศัพท์และ นาริกาศัพท์ สำเร็จรูปเป็นสมเนระ เวทเวระ พันธุเกระ นาริเกระครับ ตรงนี้แปลว่ามะพร้าวนะ มะพร้าวนะแต่ว่าตรงนี้ แปลว่าเหล่ากอ ตามศัพท์แปลว่าราวกอของนางนาริกานะ แต่ว่าอาจจะ ความหมายต่างก็ได้นะ ศัพท์เหมือน ความหมายต่างก็ได้ รู้อ่ะ ไม่ใช่เรามันตกนานแล้วตกเยอะ เดี๋ยวผมไป search เอาเจอปุ๊บขึ้นมาเลยปุ๊บ ที่มาดูคือมันจะตก สระอำ คือเป็น อา ตกหางตกฐานนะ อะดูนะครับคำว่าวิทวาเทหิ ท้ายวิทวาศัพท์เป็นต้น หมายความว่าเนรปัจจัยย่อมลง นะ ลงท้ายศัพท์ใดนะครับ ก็แปลว่าปรากฏนะ ตามตัวนี้นะ ปรากฏท้ายศัพท์ใด ก็ลง เนรปัจจัยท้ายศัพท์นั้นอันมีวิทวา พันธุกี นาริกี นาริกีป่ะ ที่เป็นนาฬิกาไหมล่ะ แต่ตามนี้ตามนี้นะอ๋อตามนี้ตามนี้ เขามาจากไหน เดี๋ยวผมไปดูก่อนทีนะ อ่ะตามนี้เลยนะ พันธกีก็ได้นาริกีสมณะ กัจจกะ โคทาและ กานะทาสีครับเพราะนั้นลง เนรปัจจัย
โคตาลง
ผมงงสำนวนนะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ นอกเหนือจาก ที่กล่าวมานะ วิทวาศัพท์สมณศัพท์ พันธุกีแต่ตรงนี้เป็นพันธกี นาฬิกาตรงนี้เป็น นาฬิกีเป็นอิทธิลิงนะแต่สำเร็จรูปเป็น นาริเกระเหมือนกันตรงนี้ก็เป็น พันธเกระนะสรุปหายไป ตรงนี้ก็เป็น เสาเนระ ตรงนี้เป็นจาตะ เกระ ตรงนี้เป็นโค โคเทระตรงนี้เป็น กานะ ทาเสระนะ เอามาดูนี่ดีกว่า อุทาหรณ์นะครับมีตัวเดียวคือ เสาเนโรนะวิเคราะห์ว่าสมณสะอปจางสามะเนโร คัมภีร์นี้ยกเฉพาะตัวอย่างสมเนระมาแสดงโดยไม่แสดงตัวอย่างว่า เวทเวระเป็นต้นเพื่อ ให้คัมภีร์กระชับครับ และเพราะคำว่าสมเนระมีใช้มากกว่าบทอื่น ที่ลงเนระปัจจัยด้วยสูตรนี้สรุปแล้วคือ ใช้มาก ก็จะยกมา ใช้น้อย หรือไม่มีใช้ก็ตัดทิ้ง ใช่นะ เพื่อย่อคัมภีร์ ตัวเดียวก็รู้แล้วแต่ว่าเราไปดูเอาที่อื่นแต่ตรงนี้ถ้าจะอธิบายเพิ่ม เพราะนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับ ที่เขาไอ้นี่นะ จะมากจะน้อยไม่สำคัญครับแต่ว่าเข้าใจแค่ตัวเดียวก็ใช้ได้แล้ว อันหนึ่งคำว่าสมณสะอปจางสมเนโร แปลว่าเหล่ากอของพระสมณะชื่อว่าสมเนระ เราแปลแปลว่าอันว่า สมณเณรใช่ไหม ถูกไหม ก็แปลได้ คำว่าสมณะในที่นี้หมายถึงพระอุปัชฌาย์พระสมณเณร ถือว่าเป็นบุตรของ พระอุปัชฌาย์ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสให้ นะ พระอุปัชฌาย์ หรืออาจารย์ตั้งจิตในสมณเณรหรือสัตธิหาริก ว่าเสมอบุตรของตนเลยนะ ส่วนสมณเณรหรือสัตธิหาริกก็ควรตั้งจิตในพระอุปัชฌาย์และอาจารย์ว่าเป็น เหมือนกับบิดาของตนเลยเพราะตรงนี้เป็นข้อวัดนะ ข้อวัดเป็นพวกอุปชายวัตรใช่ไหม นี่ กับสัตธิหาริก กับวัดเนี่ยพวกเนี้ย <coughs> นัยยะแรกคือสมณะตัวนี้หมายถึง พระอุปัชฌาย์ ต่อมาฎีกาใหม่เขาบอกว่าอปัจจะ ในคำว่าสามเณโรหมายถึง สัตธิมหาริกได้โดยอ้อม เพราะสามเณรเป็นศิษย์ของพระอุปัชฌาย์ไม่ใช่บุตรที่เกิดจากพระอุปัชฌาย์โดยตรง อ่ะ เอาเนื้อไป ใช่ไหม ถึงกระนั้นคือต้องรับอะไรครับรับ ไตรสรณคมจากใคร จากอุปัชฌาย์นั่นแหละ ถึงจะเป็นเณรได้ไหม เป็นอุปโตสุทธิอ่ะ นี่ก็จบนะไม่มีอะไรมากครับ ก็ ถามว่าได้หมดอ่ะ นะฟิล เปิดใจกว้างได้หมดเพราะว่าเป็นโดยตรงหรือ โดยอ้อมก็ได้ นะ อืมส่วนนี้ลงครับ บริกรรมครับ สามันัสสะอปจังสามเณโรสามานัสสะอปจังสามเนโรสามานัสสะอปจังสามเนโรอปจังอันว่าเราก็สามานัสสะของพระสมณะ สามเณโรชื่อว่าสามเณระแปลว่าเราก็ของพระสมณะสามนัสสะอปจังสามเนโรศัพท์เดิมคือสมณะอปจังรังสมณะลงสัจติวิภัตด้วยสามิสามิงจติเพราะสาวิภัตลงสาคมด้วยสาคโมเสรังอปจารงสีปฐมาวิภัตด้วยริงกเตวตมาหลังจากอาการันแปลงสีเป็นอาด้วยสิงแยกเวียนาจะออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยจเยโรปสลานาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยติมหิสระโรเปตุปกตินามยนาจะเปวกากาสระอาด้วยนาเยบรังยุเตอปจังอันว่าเราก็สมานัสสะของพระสมานะอิติอเตในอันนี้ลงเนรปัจจัยในอันอปจาด้วยเนรวิทวาทิโตโลภวิปัสทั้งหลายด้วยเตสังวิปัตติโยโรปาจะเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรัตตัสสะโรภอปจาสาด้วยอุตถานามาปโยโกแยกเพียนานาออกจากสระเอด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชะเยโรภนาอนุพันธ์ด้วยเตสังโนโรปะแยกเวียนาสาออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชะเยเพราะปัจจัยที่มีนาอนุพันธ์วุฒิอาเป็นอาด้วยวุตาทิสารสาวาสังโยคันตสัสสนิจะแยกวิญญาณาออกจากสระอาด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชะเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสัพยาติมิสระโรเปตุปกตินำเยนะปุกกาสราด้วยนะเยรังยุเต ตังสามเณระเป็นนะด้วยตัติตาสมาสังกิตากานามังวาตเวตุนาติสุจารังสามานารงสีปตมาวิภัตด้วยริงกาเตอุตมารังจากอาการะแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพนาระออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเยโรสระนะพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสาพยาติมิสระโรเปตุปกตินำเยนะระเป็นประกอบกับสโรด้วยนะเยปรังยุเตสำเร็จรูปเป็นสามเณโรแปลว่าเราก็ของพระสมณะหรือแปลว่า สามเณร จบไปทางนี้เนาะ จบแล้วนะครับ เป๊ะเลยนะจบ สี่โมงเป๊ะเลยอ่ะสรุปนิดนึง สรุปนะครับปัจจัยในอปาจตทิศมีเก้าศัพท์ เก้าศัพท์นะ นะ นายนะ นานะเนยะนิ นิกะ ตรงนี้พระ ละเอกนวะเนระ ไอ้นัยยะตรงนั้นน่ะของนัยยะของรูปสิทธิ ถามว่า เก้าตัวที่แสดงในนี้นะ มีได้อีกนะครับมีได้อีกนะ นั้นก็ มีเก้าตัวนะครับ นั่นคือนะนายนะ นานะเนยะนินิกะพะ นวะเนระเห็นไหม ตัดนัยยะทิ้ง ของ บริน้อยมันก็แปดเห็นไหมไม่เอานัยยะใช่ไหม อ่าของเราก็ เพิ่มพระมาเท่านั้นเอง อ่าลงนะปัจจัยด้วยสูตรว่าวานะปัจเจ ตัวนี้ก็อุทธรณ์ก็ วะสิทธัสสาปัจจังวาสิทโถ เราก็ของ พระวสิทธิ์ ใครก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นฤาษีชื่อว่าวสิทธะนะ หรือว่านายวสิทธะก็ได้นะได้หมดอ่ะ ต่อมานะครับ ลง นายนะปัจจัยด้วยสูตรว่า นายนะนานาวัชฉาทิโต อุทธรณ์ว่า กัจจสาปัจจังกัจจายโนเราก็ ของ กัจจะนะ เอาได้หมดอ่ะอ่ะเราก็ของพระกัจจะก็ได้ นะ ในกัจจะก็ได้ไหมได้หมดครับชื่อว่ากัจจายนะนะ ต่อมาลง นานาปัจจัยบ้างอันที่สาม นานาปัจจัยด้วยสูตรว่า นายนะนานาวัชฉาทิโต วิเคราะห์ว่า กัจจสาปัจจังกัจจาโน เราก็ของพระกัจจะชื่อว่ากัจจานะ สี่ นิยปัจจัย สูตรว่า เนโยกติกาทีหิ อุทธรณ์ก็คือวินะตายะอปจังวินะเตโยเรากอของ พระนางวินตา ชื่อว่า วินะเตยะ หรือ วินตาเทพธิดานะ ห้านิปัจจัย สูตรว่าอโตนิวา นิวาสามีอัต อวุตะ สุจยะนะ ลงพระลงนิกาปัจจัยได้ นี่นะ อุทธรณ์นะครับ นี่ปัจจัยนะ ทักษะอปัจจังทักขิเราก็ของคนฉลาดชื่อว่าทักขิ นิกาปัจจัยลงด้วย ด้วยวาศัพท์ใช่ไหม ในสูตรว่าอโตนิวานะครับ อุทธรณ์คือสักยปุตตสะอปจังสักยปุตติโกเรากอของสักยบุตรชื่อว่าสักยปุตติกะ เจ็ดพระปัจจัย ลงด้วย วาศัพท์ในสูตรว่าอโตนิวานะ นี่ผิดนะมา เพราะนั้นถ้าไม่สอนนะผิดเยอะเออ อุทธรณ์ก็คือมันดาสาปจังมันดับโพเรากอของมันดาชื่อว่ามันดับพระ พาตุโนอาปจังพาตุโพเรากอของ พี่น้องชาย ได้แก่หลานนะชื่อว่า อันตุพะนะพาตุพะ แปดนวปัจจัย สูตรว่า นวปกวาทีหิ อุทธรณ์คือมนุโนอปจังมานโวเรากอของ พระเจ้ามนูนะ ชื่อว่ามานวะ สุดท้ายคือเนระปัจจัยสูตรว่าเนระวิทวาทิโต อุทธรณ์คือ สามนัสสะอปจังสามเนโรนะเรากอของพระสมณะชื่อว่า สามเนระนะก็จบไปนะพรุ่งนี้ค่อยมาขึ้น สังสัทธาที่อเนกตทิศขึ้นเนินนะนี่เยอะ